สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผม เป็นช่อง YouTube ของเซลโย รถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไป จะพาไปชม Ford สี่ประตูคันนี้นะครับผม ราคาเบาๆ สบายๆเลยครับ สภาพนี้เลี่ยมกริบเลยครับผม อ่า ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ให้กับเซลโยหน่อยนะครับผม เผื่อจะมีรถอะไรเข้ามาอัปเดตให้ลูกค้านะครับผมเรามีเข้ามาให้ชมทุกวัน วันนี้เราจะมาแนะนำ Ford นะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ XLT นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ นี่เลย สวยๆเลยครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด หก เกียร์นะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ นี่ แม็กใหม่ยางใหม่อีกแล้วครับท่าน พร้อมด้วยนี่ครับผม นี่ คิ้วด้านข้างนะครับ สวยงามเลย คันนี้เป็นรถสีขาวนะครับผมสีสวยเลยนะครับ มีบันได สภาพนี้เลี่ยมกริบเลยครับผม นี่ครับผม Ford Ranger นะครับ ตัว XLT นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สี่ประตู เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้สนใจทักมาคุยได้เลยนะครับ ผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทเอง อ่าครับผม รถสวยมากครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ Ford มีออปชั่นเยอะอยู่แล้วนะครับผมดูได้เลย สี่ประตูคันนี้นะครับ เหมาะสำหรับรถที่ว่าครอบครัวสายลุยนะครับ จะไปเที่ยวป่าเที่ยวอะไรได้เลยนะครับผมตัวนี้ Highlander นะครับ สีขาวนะครับ ตัว XLT สี่ประตูนะครับ ออโต้ ด้านในก็เป็นเบาะหนังเหมือนเดิมครับผม ด้านหลังกว้างขวางครับ มาไล่ตะเข็บดูนะครับ ไล่ดูนองดูน็อตอะไรนี่เดิมหมดเลยนะครับทั้งคันคันนี้ การันตีว่าเดิมทั้งคันครับ สำหรับ Ford สองเครื่อง สองจุดสอง นะครับ นี่ ออปชั่นเยอะมากนะครับ เหมาะกับการเรียนรู้นะครับคันนี้ เกียร์ออโต้เบาะหนัง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Ford สีขาวคันนี้นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้เราจัดให้เลยครับ วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้ คันนี้นะครับ เจ้า Ford สี่ประตูตัว XLT เครื่อง สองจุดสอง นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร อยู่ใน YouTube ช่องนี้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ ไลน์ นะครับ ทักมาได้เลย สนใจคันไหนทักมาได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหน เราติดตามกันครับ